คารวะ 6 ร่วมกับ TUF King Stella ข้าวตราฉัตร เด็กสมบูรณ์ น้ำผลไม้ชบา เสนอ มาดามตวง Food work
ยุ้ยทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อยุ้ยกำลังเตรียมตัวที่จะไปประกวด Got Talent นะคะ
อะไร
อันนี้อะค่ะ ยุ้ยกะว่าจะเอาสีราดตัว แล้วก็สะบัดผ้าใบแล้วก็ออกแนว dance นิดนึงอะค่ะมาดาม แล้วมาดามว่าไงอะคะ
เฮ้ยจะมาถามฉันแหละ
หรือว่าหนูจะถอดดีอะคะ
ถอดเสื้อเหรอ
ใช่ค่ะ
จะมาถามอะไรฉัน ฉันไม่เคยถอดฉันเคยแต่ไม่ใส่อะไร อย่างนี้ เอางี้ ยุ้ย เธอไปถามแขกรับเชิญวันนี้ของบ้านเราดีกว่า
ใครอะคะ
มาดามตวง Food work วันนี้พบกับไอดอลนักดนตรีคนหนึ่งของเมืองไทย โจนูโว ในอร่อยแบบตวง เมนูซุป lobster อร่อยบอกตวงกับร้านปาล์มคิวซีน อาหารไทยรสเข้มข้น ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ในทำตามตวง กับเมนูสุด basic แต่เทคนิคแพรวๆไข่ตุ๋นปิดท้ายมาตามตวง จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดนัด ที่มีชื่อว่าตลาดนัดความสุข ติดตามชมทั้งรายการให้ดี เพราะที่นี่มีแต่เรื่อง work work ช่วงหน้า เมนูสุด basic แต่เทคนิคแพรวๆกับไข่หลอกลวง เอ้ย ก็ไข่ตุ๋นไง
โอ้ไอเชฟกุ้งอบวุ้นเส้น
แล้วอบก็พร้อมเสิร์ฟปูผัดผงกะหรี่
ง่ายแค่หนึ่งใส่สองผัดผัด ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ไอเชฟ
อร่อยมากๆ
เครื่องปรุงสำเร็จไอเชฟ
ไอเชฟ
เตาแก๊สอัตโนมัติ Lucky Flame ด้วยคุณภาพได้มาตรฐาน ให้ความแข็งแรง ทนทาน
ทั้งหมดนี้เตาแก๊สอัตโนมัติ Lucky Flame ให้คุณได้ และที่เหนือกว่า ยังรับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊สนานถึง 5 ปีทุกรุ่น
Lucky Flame จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
วิงเวียนศีรษะทาถูทาถู ยาหม่องตราถ้วยทอง เคล็ดขัดยอกทาถูทาถู ยาหม่องตราถ้วยทอง แมลงสัตว์กัดต่อย ทาถูทาถู ยาหม่องตราถ้วยทอง ยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว
หยุดทำร้ายผมสักที
ช่วยลดผมขาดร่วงได้ ด้วยโลแลนเนเชอรัลทรีทเมนต์มีคุณค่าบีทรูทจากธรรมชาติ พร้อม NMI System ผมสวยไม่ขาดร่วงง่ายโลแลนเนเชอรัลทรีทเมนต์
โรแลน
King Stella Nano Active ขจัดกลิ่นร้ายสลายกลิ่น108
พบกับมาดามตวงและ
เบนซ์พรชิตา
กับเมนูปลาทอดซอสซูซ่า
ปลาทอดซอสซูซ่า
ในรายการมาดามตวง Food work บ่าย 3 โมง ช่อง Nation Channel อาทิตย์หน้าค่ะ